อันนี้สามไหมโอน Mix, mix what? Mix. อ๋อ mix. โอ้ เอามาแล้วบ่ สุนัข chicken crab meat. Beef. อย่างจี้ฮะนะ ท่านผู้ชม ไทย beef crab meat ปู ปูไทย crab meat ปู cashew nut pineapple ศรีราชา ไพน์แอปเปิลมันจะทุเรียน ศรีราชา ไม่ใช่ทุเรียน เฮ้ย กินแต่ผัก คือบ่ไปกาดพุ้นมานี่ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตพุ้นไป ไปซื้อผักสัก 5 กิโลมาต้มกิน สั่งแต่ผักกิน ข้าวผัดผัก ศรีราชาผัก คือบอกเอาต้มยำเห็ดด้วยเหรอโอ้มีขายหมด ขายต้มยำเห็ดดีกว่า เอาวะขายต้มยำเห็ดดีกว่า <laughs> มันจะได้สั่งเห็ดหมดเลย <laughs> ต้มยำเห็ดรวมเนาะ น่าจะได้ขายอยู่นะเว้ย กลับมาขายต้มยำกุ้งกับต้มยำเห็ดรวมเนี่ย จะมีคนกินอยู่เนาะ ไอ้นั่นมันยังมีเนาะไอ้อะไรนะที่เราไปกินอะมาล่าผักอะที่เราผัก สุกี้เห็ดเนี่ยมันยังมีเนาะ เอาก็ขายต้มยำเห็ดแม่งเนี่ยต้มยำเห็ดรวมเนี่ย ขายให้เหมือนเมืองไทยเลยพ่อ อยากกินอะไรก็ใส่ แป๊บนิด มาใหม่ส้มตำคอหมูปูพายเปิ้ล เสียจังหวะหมดอ่ะ พายเปิ้ลมันจะเรียน ไทยบีฟปูสอง ปูสอง เจ้ามีส้มตำมีคอหมู Cashew nut chicken.